สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ประจำปักหลังและนะคะของเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งวันนี้เป็นวันที่หนาวมาก หนาวมาก นะคะหนาวมากใครอยู่แถวไหนกันบ้างคะหนาวจริงๆนะจ๊ะ อ่ะโอเคทุกคนมา เริ่มให้พลังงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ ขอให้พลังงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ King of Swords เนี่ยนะคะราชาถือดาบเป็นลักษณะของ ภาวะของการที่ คุณมีความไม่ว่าตอนนี้เอาง่ายๆว่าพลังงานของคุณไม่ว่าตอนนี้คุณมีแนวคิดในเรื่องความรักในรูปแบบใดคุณก็จะคิดอยู่แบบนั้นค่ะ ต้อง มันนึกถึงเพลงนึงขึ้นมาดึงดัน ต้องใช้คำนี้ดึงดันแต่การดึงดันของคุณ มันอยู่ที่บรรทัดฐานต้องใช้คำนี้บรรทัดฐานว่าดวงของคุณคนนั้นเป็นใครหรือสิ่งที่คุณเจอมาแบบนั้นมันคืออะไร นะคะเราดึงดันไปทางที่ถูกต้องก็ดีมันมีข้อดีอยู่แล้วแต่ถ้าเราดึงดันไปทางที่ผิดเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยมาคุยกันอีกทีว่าจะยังไงนะคะอ่ะโอเคทีนี้มาดูกันต่อว่า คือเอาง่ายๆคุณความคิดเป็นของตัวเองสูงมากในช่วงนี้นะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ มาดูว่าคุณเจออะไรกันมาบ้างชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ เห็นไหม Nine of Wands Seven of Swords แล้วก็ โอเคค่ะมันชัดเจนมากเลยค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎสิ่งที่คุณเจอมาคุณเจอความรักที่มันไม่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นรักซ้อนหรือเป็นภาวะที่คุณถูกหลอกลวงหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ภาวะของคุณคือ8ถ้วยค่ะคุณออกมาแล้วนะคะ สาเหตุที่คุณออกมาเพราะว่ามันเป็นภาวะของ9ไม้เท้าคือคุณรู้ดีรู้ชั่วแล้วคุณอิ่มกับความสัมพันธ์นี้มามากๆแล้วนะคะ แต่8ถ้วยมันก็เป็นการที่บอกว่ามันเป็นการออกมาชั่วคราวเหมือนกันนะไพ่ใบนี้8ไม้เท้า8ดาบออกมาค่ะAce of Swords จริงๆลึกคุณยังมีความรู้สึก ยังวนๆเวียนๆอยู่กับเขาคนนี้แหละ นะคะยังจะวนๆเวียนๆอยู่กับเขาคนนี้แหละนะคะ ยังไม่คิดที่ยังตัดใจเขาไม่ได้สักเท่าไหร่อันนี้ในความรักในกรณีของคนที่มีความรักที่เป็น toxic ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ในภาวะจิตใจคุณเข้มแข็งขึ้นมากแล้วนะคุณมีจุดยืนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ว่าต้องมองไว้ที่ทางไหน Queen of Wands เนี่ยเหมือนคุณมีจุดหมายใหม่ด้วยและอีกกรณีหนึ่งคือคุณไม่อยากจะ ให้ตัวเองอยู่ในภาวะแบบ ต้องเป็นแฮงแมนต้องหาทางออกของปัญหาไม่ได้อีกแล้วนะคะคนคนนี้ปล่อยให้คุณอยู่ในภาวะนี้มานานจนเกินไปแล้ว นะคะ คุณกำลังจะออกเดินตามหารักแท้ของคุณนะคะไพ่หนึ่งถ้วยนะคุณกำลังจะออกเดินตามหารักแท้ของคุณค่ะแล้วบางคนคุณอาจจะเจอแล้วก็ได้ นะคะอันนี้อีกในกรณีของบางท่านบางคนที่เป็นรักซ้อน คุณจะมีความรู้สึกดีๆกับคนของคุณที่คุณมีอยู่แล้ว นะคะหรือคุณจะเริ่มเห็นความดีของคนที่ วนเวียนอยู่ในชีวิตคุณที่เขาอาจจะแอบชอบคุณมานานก็ได้นะคะในสถานการณ์นะอันนี้ในกรณีบางท่านบางคนทีนี้มาดูว่าคนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ Justice ค่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ เขารู้สึกว่าเขามีเสน่หาให้กับตัวคุณนะนั้น Page of Cup นะคะเขารู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนสิ่งหนึ่งที่เป็นที่พึ่งให้กับเขาได้เหมือนกันนะคะ มีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าคุณเป็นที่พึ่งให้กับเขาได้ไพ่ Temperance บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูและไพ่ Justice ใบแรกออกมาเขาอยากให้ความยุติธรรมกับคุณในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาเริ่มอยากจะให้ความยุติธรรมกับคุณในความสัมพันธ์นี้แล้วถ้าความสัมพันธ์นี้มันอยู่ในสภาวะที่ สถานะมันไม่ได้รักซ้อนหรืออะไรใดๆหรือเขามีตัวเลือกเยอะ สิ่งที่เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณก็คือเขาจะพูดอะไรตรงไปตรงมาไม่โกหกและบอกหมดว่าเป็นอย่างนี้แบบนี้เธอโอเคไหมจะเอาแบบไหนจะให้มันไปในทิศทางไหน นะคะ ดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ Ten of Swords เนี่ย Page of Pentacles แล้วก็ King ถือเหรียญนะFive of Pentacles The Chariot ค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ The Hermit บางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากัน The Star บางท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมสถานการณ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเป็นแบบนี้นะคะ มันยังจะต้องเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้อยู่เพราะว่า มันไม่ได้ดั่งใจหรอกนะคะในสิ่งที่คุณคิดเอาไว้ คุณอาจจะต้องเป็นทาสของความสัมพันธ์นี้อยู่บ้างนะคะแต่คุณจะเริ่มดีขึ้นเริ่มเข้าใจมันขึ้นเริ่มปล่อยมันได้ขึ้น เหมือนกับประมาณว่า จากเส้น จากที่แบบคุณตึงมากเลยคุณจะเริ่มหย่อนได้กับความสัมพันธ์นี้ตัวเขาเองก็เช่นเดียวกันจะเริ่มหย่อนให้กับคุณแล้วนะคะ คุณทั้งสองคนรู้ดีกันอยู่ว่าความสัมพันธ์นี้มันไปในทิศทางไหนได้บ้างคุณทั้งสองคนยังจะยินยอมเดินต่อไปซึ่งกันและกันนะคะ บางคนบางท่านให้ระวังเรื่องการมีปัญหากับคนรอบๆตัวของคุณหรือ คนรอบๆตัวของคุณคือในที่นี้อาจจะมีใครมาพูดอะไรบางอย่างนะคะเกี่ยวกับตัวเขาหรือว่าอาจจะมา ยุแยงหรือว่าพูดจาอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณกับเขามีเกณฑ์การเข้าใจผิดกันทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้เกิดขึ้นกับเขาก็ได้แล้วมันทำให้เขาแล้วมันมาทำให้เขาทะเลาะกับคุณก็ได้เช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามมันจะเกิดโมเมนต์ดีๆขึ้นมาโมเมนต์หนึ่งนะคะกรกฎคือ ทุกอย่างไปอ่านสลับกันได้นะเขาเกิดความทุกข์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในใจค่ะ อาจจะดราม่าแบบเอาเลยนะดราม่าเลยแหละ แล้วคุณเองจะเป็นฮีโร่หรือแสดงสปิริตอะไรบางอย่างในการปลอบโยนเขา นะคะทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่แย่และเขาเองก็เข้ามา แสดงอะไรบางอย่างในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดว่าเขาจะทำเพื่อคุณ สักอย่างหนึ่ง นะคะโอเค ประมาณนี้นะจ๊ะทีนี้นะคะมาดูกันต่อที่ การงานแล้วกันเนาะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ Four of Cups ค่ะงานยังโอเคอยู่ The Fool แต่เราไม่ค่อย มีแรงบันดาลใจหรือ inspiration ในการทำงานเท่าไหร่ไพ่ The Emperor เป็นไพ่ของความที่แบบมันมีงานที่มั่นคงแต่ก็ ไม่ได้ตรวจทานงานอะไรใดๆเลยนะคะให้ระวังเรื่องข้อผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นเข้ามาแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ทันตั้งตัวบ้างในบางคนบางท่าน นะคะตอนนี้คนที่ อยู่ในภาวะตกงานก็มีเนาะว่างงานเบื่อเบื่อไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตนะคะมันเหนื่อยมากเกณฑ์การได้งานมีนะแต่จะเป็นงานที่คุณไม่ถนัดหรือว่าไม่โอเคนะคะแต่เลือกเอาว่าต้องทำไปก่อนหรือเปล่านะเป็นกำลังใจให้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อเรื่องการเงินค่ะ Seven of Pentacles แล้วก็4ดาบนะคะรายจ่ายในเรื่องของภาวะของการเงิน มันเยอะมากนะ อาจจะมีภาวะของรายจ่ายเข้ามาแบบจุกจิกจุกจิกนะคะแต่ว่าคุณอาจจะมีคนที่คอยช่วยเหลือหรือให้หยิบยืม กันมาได้เลยนะคะ ต่อกันมาได้เลยเมื่อกี้หมอพูดเลยเอาเป็นว่า ยังจะมีคนที่จะช่วยเหลือหรือคนที่คุณเคยช่วยเหลือมาก่อนเขาก็จะกลับมาช่วยเหลือคุณนะคะในช่วงนี้ยังมีเงินเข้าอยู่แต่ไพ่แนะนำเรื่องการอย่าใช้เงินเกินตัวเพราะมันมีแนวโน้มที่คุณอาจจะต้องไป มันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องได้รับอะไรบางอย่าง นะคะ อันนี้ให้ระวังชาวกรกฎบางท่านบางคนคุณอาจจะได้อะไรบางอย่างมาเป็นเงินบางอย่างมาแต่สุดท้าย มันจะส่งผลถึงความเดือดร้อนให้กับคุณนะคะก็เช็คดูแล้วกันว่าอันนั้นเป็นยังไงแต่อันนี้เป็นเรื่องราวของใครบางคนของดวงบางท่านบางคนนะ โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะ แต่การเงินยังไปได้ดีอยู่ยังโฟลว์อยู่กับการเงินทั่วๆไปนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อกับ คนโสดนะ สองดาบค่ะ คุณอาจจะยังไม่เจอใครที่จริงจังสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ ตัวคุณเองก็มีเกณฑ์ที่ ยังไม่ค่อย work คนที่มาเข้าใกล้ด้วยช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยคลิก ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าที่ควร นะ ทีนี้มาดูสถานการณ์ของ สถานะไม่ชัดเจนบ้างว่าไพ่จะให้คำแนะนำอะไรคะ Nine of Cups คู่แข่งเยอะอยู่ ในความสัมพันธ์นี้นะ มันมีหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ด้านสลับกันได้แม้กระทั่งตัวเราเองก็อาจจะมีคนเข้ามาในช่วงนี้ มันยิ่งทำให้เป็นโจทย์ที่ทำให้เราเลือกยากขึ้นนะคะ หรือตัวเขาเองทำให้ตัวเขาเลือกยากขึ้น ไพ่แนะนำว่าถ้าคุณยังจะอยู่ในสถานการณ์นี้ คุณจงเก็บเกี่ยวสถานการณ์นี้ชั่งน้ำหนักหาเรื่องถูกเรื่องผิดเรื่องที่เหมาะสมกับเรา สิ่งที่มันเข้ากับเราที่มันโอเคกับเรานะคะ แล้วต้องอยู่กับมันอย่างยุติธรรมที่สุดนะคะ อย่าเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายเขาฝ่ายเราหรือว่า รักเขามากจะมองเขาดีไปหมดไม่ได้ รักตัวเองมากจะมองตัวเองดีไปหมดก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ อยู่ตรงกลาง balance ให้ดี ทีนี้มาดูคนมีคู่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎใช้เสน่ห์ร่วมกันหน่อยช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปไหนทริปใกล้ๆหรือว่าแบบมีการไปสวีทอะไรกันนะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะ มีเกณฑ์ที่จะเข้าใจกันถึงทะเลาะตีกันกี่ครั้งกี่หนก็อาจจะเข้าใจกันทะเลาะวันนี้ทะเลาะชั่วโมงนี้ อีก3ชั่วโมงดีกันนะคะอยู่ลักษณะแบบนี้ ไพ่แนะนำเรื่องการเคลื่อนไหวนะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ คู่ของคุณจะต้องมีการเคลื่อนไหวในช่วงนี้เคลื่อนไหวคือหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆทำร่วมกันหาสิ่งอะไรที่มันทำ passion ร่วมกันนะคะอย่างอาทิเช่น เขาชอบทีมฟุตบอลอะไรอ่ะคุณก็ดูด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ย หาอะไรแปลกๆที่แบบเขาไม่คาดคิดว่าแบบเฮ้ยเราทำได้วะอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็ได้เช่นเดียวกันหรือคุณผู้ชาย ก็อาจจะแบบไปช่วยทำอาหารไปช่วยเขาทำอาหารในครัวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มันเป็นการสร้าง passion ขึ้นในความสัมพันธ์ถ้าใครอยู่ในระยะแบบรักทางไกลก็วิดีโอคอลก็ได้นะคะ คุยอะไรกันแปลกๆร้องเพลงให้ฟัง <laughs> นี่หมอแนะนำนะแต่แล้วแต่คุณจะทำหรือเปล่านะ นะคะก็ประมาณนี้นะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะ ถ้าแอดไลน์มาไม่เจอนะคะมีลิงก์ให้กดนะโอเคทุกคนวันนี้แป้งไปแล้วโชคดีสวัสดีค่ะ